สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาเล่นแวนการ์ด
อย่าบอกใครนะครับ พูด มึงพูดกระซิบเหมือนเขาไม่ได้ยินไอ้เหี้ย
โอ้โห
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 แข็งแกร่งจริงแข็งแกร่งจริงสมกับเป็นไดไคเซิร์ต
มันไดใครฉะจริงๆ
ก็ไล่ไปนั้นดิเตะการ์ด เตะการ์ดไม่ได้กระจอกใช่ไหม
ขี้จริง
ขี้
เปลี่ยนสามเลยแบบรวดเร็วทันใจว่องไวว่องเวงพูดอะไรนี่ โอ้โห จวบรวดเร็ว
เป็นไร
แวน
เอ้ยเข้าดิเข้าดิ
โนทิ
โอ้ หมดเด็กแล้ว หมดเด็กแล้วมั้ง โชว์พลังก็จะไม่ลบไงล่ะ15เจ็บนะ
โอ้โห เท่าไหร่นะ
15
ได้พี่
โอ้ออแวน
โอ้ยขี้เอียนแม่หน้าหี
บอกอยู่ว่าเจ็บนะ
เทิร์นจั่ว
ไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อไม่เชื่อกันนะ
ไม่เอาอ่ะ แวน
มาดิ
ขี้พลังแวน
อุ้ย อุ้ย
สั่นกลัวเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตีนสั่นซีด
อุ้ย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  เดี๋ยวก็ฮิวโชว์อะไม่กลัว
อู้ขี้ฐานวะ เคเทจริง เท่าไหร่เจ้า
2-1
ได
7แหมม
โอ้โหเทิร์นจั่วรวดเร็วทันควันไม่รอ
เดมเรารีบไหลนะเดีย
ไร สไตล์แบบคุณชินไง
โอ้ หืมทำอะไร
ทำว่า
ทำอะไร
ผมเป็นเฮียอะไรอ่ะ
<laughs> ทำอะไรอ่ะ
หนึ่ง อยู่ไหนวะ สอง
หืมอะไร
อะไร skill เนาะเก็บ3บวก van 4,000
ขี้โกง
เอาเฮียอะไรอ่ะ
<laughs> ขี้โกงยังว่าเก็บ3 เนี่ย
เอาเฮียอะไร
ขี้โกง
หนังหมาไง
รอเร็วไหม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 รอเร็วรอเร็วไหมรอเร็วรอเร็ว
ไม่มีไม่เอาไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะ
<laughs> สั่นกลัว
แวน 35
มือกี่ใบ
มี6
หืม
6ฮิตจั่ว6ใบ อุ้ยได้
คิดอยู่
จะได้แบบรวดเร็วไง
กาดอะไรดีวะไม่อยากกาดเลยอะ
ปล่อยอะ
ปล่อยอะ
คีแวนพลังข้าง
เอ้ยไม่คลิปสั้นไหม
อุ้ยโซชาร์จไงแดมก่อน โซชาร์จแล้วก็หงายแดมใช่สกิลคว่ำจั่วไงทุกคน 5,000นี่
กูขอทิกหนึ่งก็ไม่ได้เฮ้ยไม่
5,000ผ่านเลยแบบรวดเร็วทันใจ
มีไหม
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ใบ
พี่ลืมวะพี่ว่าจะเล่นอีกอย่างหนึ่งพี่ลืมวะพี่กดผิดวะ พี่อยากรีวะแต่ว่าช่างมันเถอะ
อ้าวรีอะไร
โอ้ย
เลอะเทอะไปหมดใช่ไหมคนดู
โอ้กูลืมเล่นไหม
โอ้โห
ตายเกิดตายเกิด
โอ้โหโหดร้ายจริง โอ้โหโหดร้ายจริง
นี่วะตายเกิดอย่างนี้ดีกว่า ตายเกิดแถวหน้านะ
โอเค
11แวนนี่ขอ5,000
5,000
ขอ5,000ดิแล้วก็สกิลกิน จั่วไอ้นี่บนกองบวกไอ้นี่5,000ขอ10,000ดิ
ขอหมื่น
ใช่ขอ10,000
เจ็ดแม่ไม่มีพีจีไอ้เหี้ย ได้
31เดี๋ยวเอ็นกอสจั่ว เอาเทคคนนี้ก่อน เคาน์เตอร์บาร์ ยโซ เปิด4คอ2ที่เหลือเลี้ยงใต้กอง นี่เหรอ
เทคตัวไหนพี่
เทคตัวเริ่ม แล้วก็เอาคนนี้เลย ตอนมันติดถ้ามันติดก๊อสแล้วมันโดนกินด้วยแวนติดก๊อสใช่ไหมเหมือนกันเลยเหมือนตัวเริ่มเลย เปิด4เก่งไหมเก่งไหม เดี๋ยวคิดไงเดี๋ยวว่ามันเก่งไหมวะ
เก่งจริงๆผู้ชายคนนี้
คอ2ไม่น่าชี้เฮียเดี๋ยวมันก็มีตัวไหนชี้แล้วตายเกิดแล้วก็ไอ้นี่ ตายใช่ป่ะไว้นี่ โซชาร์จไงแดม มาดิ บวก2,000ให้ คนนี้ กันไหม
แวนปล่อยไม่มีพีจี
ไปเดี๋ยว
ไปเลยแตกก็แตกเอาเฮีย
ขี้ พลัง แต่ก็แตกแล้ว
แตกเลยไป โนทิก โนทิกไงสั่นกลัวจริง
ตะกี้พลังข้างนี้เนาะ ก็ไม่ เห็นแรงเลยอะเดี๋ยวพี่ว่ามันก็ไม่เห็นแรงเลย16 21ดิ
ขอ15,000
15,000
15,000 7 ที่
ใช่ 15,000 15,000
โหดร้ายจริง
ดูมือก่อนนะ
โอ้โห เจ็บเลยเฮียมีพีจียัดแม่
18ใช่ไหม เอ็นกอดเอ็นกอด ใช่18เทคนิคจั่วตัวเองวนบวก5,000 23อ่ะ
ขอ15,000
แล้วก็ไอ้นี่ตายโซชาร์จไงแดมตัดดิ
หงายแดม
กลับด้าน
โซชาร์จ
บวก 25กันไหม25 ไป 15,000ดิ
โอ้ยขอ 15,000ใช่ไหมเชี่ย
15,000มาดิ
โอ้ยแย่แย่แล้วเว้ยเชี่ยแย่แย่แย่มาก เล่นยากเลยวะเหี้ยไม่มีพีจีโอ้โหเจ็บปวดจริงมือไปลูกพี่เทิร์นจั่วรวดเร็วทันใจไม่รอเลย
จบเทิร์น เยอะกว่าที่ชีวิตนี้มันจะมีอะเดีย
ใช่หรือ
ใช่
เจียนแม่งไอสัตว์ 1 2 3 4 4 เมตร
เฉยๆครับน้องๆ เฉยๆครับ
เดี๋ยวผมดูก่อน
พี่ว่าเฉยๆครับ
เชี่ยเมตร เชี่ยเมตรพอไหมเนี่ยเฮีย ไม่น่าพอว่ะขอทับเดี๋ยว ขอทับก่อน
สิ้นหวัง
พลังมันขึ้นใช่ไหมรู้สึก เจียนแล้วพลังขึ้นใช่ไหมเจียนก่อนนะ เอ้ยเย็ดแม่
ก็วนไปก่อนดิแล้วค่อยเจียนดิ
มันไม่บวกพาวไหม
อะไรไม่บวกอ่ะ
มันบวกว่าจำไม่ได้แล้วอ่ะ
บวกดิบวกดิเพราะมันนับพลังเจียนตามLegion
บวกใช่ไหม
Leader กับ Legion Mate ไง
สกิลบวกแวน4,000
มันก็เจียนเลยอ่ะ
เชี่ยไม่ได้นานไปเลยสัตว์2
เออ
3 4เป็นเหี้ยอะไร
มันเจียนเนาะเจียนทำไม ไร้สาระไร้สาระ
ทำไมอะทำไมเหี้ยเร็ว ซีกเสกเดอะมีดแบบรวดเร็วทันใจไง เสียววาเลยเหี้ยแต่กาหนา
ใช่
ใช่
ไม่กลัว
โอ้โหแต่ก่อนนี่กลัวยังหมา
วี
แต่ก่อนนี่สั่นกลัวไหมภู
อะไรวะแต่ก่อน
แต่ก่อน
ตีมากี่ขี้พี่ก็ฮิวตามที่มึงตีกัน
โอ้ยเชี่ยปากดีจริง
ลบโซบาสเผาหายนะเฮีย
เนี่ยมีพอไหมวะ พอจ้า
ใช้โซ3ใบนะ
สี
สีมึงโซบาส 2ไง
พอ ไอเชี่ยกระจอก กลับไปเลยมึง บูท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  เตียอะไรวะ9 10 11 2 3 14 15 16 17 17แฟน15ขอ5,000
ขอแรงกว่านี้ไม่ได้เหรอ
ขอ5,000เนี่ยขอพีจีไง
ขอเบาจังวะ
ขอ5,000โอ้ยชิบหายสั่นกลัวสุดไปเลย อ้าวแวน
เท่าไหร่
34 38 38 43,000 โอ้โหหยุดได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
เช็คก่อนว่าฟอยล์เปล่าข้างบนใบบน
อันนี้เตะหนึ่งจิกะตีเท่าไหร่นะ
โอเค 43
43ใช่ไหม
43
เฮียเลียสึกเต็มบอร์ดอีกแย่ละ เท่ากันนี่หว่า แดก ชี้สองคนนี้ อันนี้ เช็คมาเลยอ่ะ
ได้นะ
ได้เลย
ควยกระจอกที่หาย เดี๋ยวนะพลังแวนไปเลย เอา
อะไร
แตกเฉย
อะไร
เตะการไหม
สองใบนี้ใช่ไหม
ชิวเท่าไหร่5 43,000
กี้มึงออเวนใช่ไหม
ออแวน
อ่ะ
48,000ควยอะไร
36 46โอ๊ย เป็นอะไร เป็นอะไร
เอา ขอแรงกว่านี้ ขอแรงกว่านี้ ขอแรงกว่านี้